ฝั่งที่ตะวันตก และก็อ่าวต้นไทรนะครับ ใครอยากทำคอนเทนต์วันเหงาเหงา
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเรา
บัมเบอร์
Bumblebee ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่คณะบริหารค่ะที่
ม.นเรศวร
ใช่
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปออกทริปที่
กระบี่ค่ะ
เย้
ที่เห็นพวกเราปิดแมสแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วคือพวกเราไม่ได้แต่งหน้าด้วยแล้วก็พร้อมนอนแล้ว
ใช่ พร้อมนอนมาก
เดี๋ยว
ๆ ยังไงก็ไปเจอกันที่ดอนเมืองนะคะ
ดอนเมือง
ครับถ้านั่งจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางจะ2 ชั่วโมง ซึ่งเมื่อก่อนถ้าเราเข้าทางเวียง
ข้าวเขาแจก
แจกขนมด้วย
ว้าว อะไรอ่ะ น้ำส้ม
มันมีน้ำส้มแล้วก็มีขนมปังสังขยามั้งแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อร่อยปะ
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คอินกันค่ะ
ต้องเตรียมบัตรประชาชน
เราเตรียมบัตรประชาชนด้วย มีกระเป๋า ไม่เกิน 10 กิโลนะคะ แล้วก็เราขึ้น flight อะไรคะ SL 806นะคะ
SL 806กับสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวยังไงก็ เจอกันที่กระบี่นะ ค่ะ
เจอกันที่กระบี่นะบ๊ายบาย
ตอนนี้ถึงท่าอากาศยาน กระบี่แล้วนะคะ เวลา 11:05 น.
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสามรกตแล้วนะคะ วัดอุณหภูมิ ค่ะแล้วเราก็เล่นน้ำที่สามรกตกันเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
แบบน้ำเป็นยังไงบ้างคะรีวิวหน่อย
สวย
ขาว
ค่ะ
มาก
มาก
ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ น้ำพุร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะจังหวัดกระบี่นะ
ใช่ ก็คือไกด์บอกมาว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมาก คือ เรียกว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็มาดูว่า จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน อุ้ย อุ้ย ร้อนจริง อุ้ย ร้อนจริงแม่
กันที่ร้านอาหารวังซ้ายซีฟู้ดนะคะ เป็นมื้อเย็นของวันนี้แล้ว
ไม่เยี่ยมหรอกแล้วก็เมนูแนะนำก็คืออันนี้เลย เรียกว่าหอยชักตีน
คืออะไรคะ
คือบอกว่าถ้ามากระบี่เนี่ยคือต้องกินให้ได้สักครั้ง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงแรมแล้วค่ะ
ชื่อโรงแรมว่า Sea Seeker นะคะ
ซีซิเกอร์ค่ะ
ห้องก็สวยมาก
ใช่ไหม อยาก
วันนี้เหนื่อยมากแล้วเดี๋ยว
เตรียมนวด
<laughs> ไปอาบน้ำนอนกันดีกว่าแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้ว
แล้วเรากำลังจะลงไป
กินข้าว แล้ว
ข้างล่างนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปดีมอคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้นะคะรถมารอแล้วเรียบร้อยแล้ว
รถมารอแล้ว 9 คันเลยเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆคนอื่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกัน
ถึงแล้ว
ถึงที่ไหนคะ
ซีมอคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
เราจะอยู่ที่นี่ประมาณ
1 ชั่วโมง
แล้วตอนนี้อากาศคือ
ดีมาก
อากาศดีมากเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำสั่งขนมกันเนาะ
เราก็อยู่กันที่วัดโกรวารามค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็
เราก็จะสงบเสงี่ยมนิดนึงเนาะเพราะว่าอยู่ในสถานที่สำคัญทาง
และวัดนี้นะคะได้สร้างและออกแบบใหม่ค่ะ และทางด้านนู้นนะคะ คืออุโบสถ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการ เป็นพระประธานกันข้างในนะครับ
เลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ลานปูดำค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของจังหวัดกระบี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านขนมจีนน้ำภูเก็ตที่กระบี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้อาหารมาถึงแล้วนะคะ หลากหลายมาก หน้าตาน่ากินมากเลย
กินหมดไหม
มีอะไรบ้างคะรู้จักไหม น้ำอะไรบ้างน่ะ
น้ำยาอะไร
มีอันนี้เป็น
ปูเหรออันนี้ก็น่าจะปูปลาหมึกอันนี้เป็นหอยอันนี้เป็นกุ้งอันนี้เป็นกั้งอันนี้เป็นแกงไตปลาแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจ
แล้วก็มีข้าวผัด
ข้าวผัดปูน่ากินมากค่ะทุกคน ใหญ่มาก
เยอะมาก
แล้วเครื่องเคียงอลังการ
ใช่เครื่องเคียงจริง ร้านนี้เขาไม่ห่วงเครื่องเคียงเลยนะคะทุกคน ใช่ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นเรือยอชต์กันแต่ตอนนี้คือฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่เมฆมาเยอะมากฝนก็ลงเม็ดแล้วด้วยแล้วน้ำก็ขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อดี ตอนนี้เรานั่งตุ๊กตุ๊กเล็กนะคะ น่ารักมากเลย
ไปเดินหาดกันค่ะ
เราจะไปที่หาดกันค่ะ ทำไร
หิวค่ะ มาซื้อโรตี
เมื่อกี้เราไปเล่นน้ำ อร่อยไหมอร่อยมากกินราคาก็ไม่แพงด้วย ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะพรุ่งนี้เราตื่นเช้าเราขอ รีบกินแล้วก็ไปนอนก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของทริป กระบี่ของเราแล้วนะครับ ก็ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากเพราะว่าเรามีโปรแกรมไป ดูงานที่โรงแรมปาหนันนะครับ ก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงก็คือใส่เดี๋ยว ลงไปกินข้าวกันก่อนไป ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมปาหนันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูงานกัน ซึ่ง งานก็ เป็นงานเจาะลึกของทางโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเราจะได้รับความรู้อะไรจากที่นี่บ้างไป
มาก็ใช้เข่าดันเข้าไปครับเข่าดันเข้าไปก็จับนี้เข้าไปก็
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต เอ้ย ภูเก็ตอีวะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่นะครับ ก็ เราจะ
ขึ้นเครื่องกลับ พิษณุโลกไม่ใช่สิขึ้นเครื่องกลับดอนเมืองแล้วก็นั่งรถ แล้วก็ ต่อรถบัสกลับ
เที่ยงมาแล้ว